ทำเส้นต๊อกนุ่มๆ ใครชอบเส้นต๊อกนุ่มๆหนึบๆ มาทางนี้เลยไปทำกันค่ะ ไม่ยากเลย แป้งข้าวเจ้า ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว ห้า ช้อนโต๊ะ แป้งมัน ห้า ช้อนโต๊ะ เกลือนิดหน่อย เราจะทยอยเติมน้ำร้อนลงไปนะคะ ต้องเป็นน้ำร้อนจัดนะ สองร้อยมิลลิลิตร ทยอยเติมลงไปเรื่อยๆค่ะ ใช้ไม้พายนะคะ คนแบบนี้เพราะยังร้อนอยู่นะ เติมน้ำมันไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ถ้าเย็นแล้วเราใช้มือนวดได้นะคะ ได้ประมาณนี้ไปขึ้นรูปกันเลยค่ะ ขนาดของเขานี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ จะเอารูปทรงแบบไหนแล้วแต่เลยค่ะ ของเบลวันนี้ก็ทำไม่เยอะนะคะ ทำนิดหน่อย น้ำเดือดจัดๆแบบนี้นะ ก็ใส่เส้นลงไปต้มเลยค่ะ แล้วก็รอให้เส้นต๊อกลอยขึ้นมาค่ะ เส้นต๊อกสูตรนี้จะนุ่มมากๆ เริ่มลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ลอยขึ้นมาเต็มที่แบบนี้ก็ตักขึ้นน็อกน้ำเย็นเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำในปริมาณเยอะๆ แช่เย็นไว้ได้นะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็เอามาทำทานค่ะ เส้นต๊อกของเบลเนี่ยจะมีสองสูตร สูตร